สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะ มีสมาชิกหลายๆท่านนะครับก็สอบถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่อง สูตรสามตัวบนหางเดียวในสูตรนี้นะครับแล้วก็อยากให้แอดมินได้คำนวณต่อนะครับทีนี้ทำไมนะครับถึงอยากจะคำนวณต่อเดี๋ยวเราก็มาหาเหตุผลนะ ทีนี้เราก็กลับมาดูในส่วนของนะครับข้อมูลนะอันนี้ คำนวณไปแล้วหางเดียวออกที่เก้าศูนย์ห้าก็ถือว่าถูกต้องนะครับในงวดนั้นแล้วก็คำนวณไปแล้วนะครับก็ออกที่แปดหกเจ็ดก็ถูกต้องนะครับและก็งวดล่าสุดที่ผ่านไปนะ กองสลากนะแล้วก็ผลของการคำนวณของเราก็คือห้าสองเจ็ดนะก็คือตัวนี้แต่กองสลากนั้นนะครับประกาศเลขออกมาก็คือนะ หลักร้อยนะครับได้เลขหกตัวนี้ นะ ได้เลขหกนะครับตัวใหญ่หน่อยนะหลักสิบได้เลขหนึ่ง แล้วก็ หลักหน่วยนั้นก็คือเลขแปดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะหกหนึ่งแปดนะแต่ของเรานั้นคำนวณได้ห้าสองเจ็ดนะได้ห้าสองเจ็ดทีนี้แอดมินก็ขออนุญาตเลื่อนนะให้เกิดความชัดเจนนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูว่า ทำไมถึงจะ มาคำนวณต่อในสูตรนี้ทีนี้จากการวิเคราะห์ของแอดมินนะครับ เราบวกกันแล้วตัวโค้ดตัวนี้นะ และโค้ดตัวนี้และโค้ดตัวนี้นะครับหลักร้อยโค้ดเก้า หลักสิบโค้ดหกแล้วก็หลักหน่วยโค้ดสี่นะก็เหมือนกับว่าบวกเก้าคงที่บวกหกคงที่และบวกสี่คงที่นั่นคือโค้ดตายตัวของแต่ละงวดนะครับมันทำให้ได้เลขห้า ได้เลขสองและได้เลขเจ็ดมันจึงเป็นห้าสองเจ็ดแต่กองสลากประกาศก็คือ หก หนึ่งแปดนะทีนี้เรากลับมาดูที่หลักร้อยหลักร้อยเราได้เลขห้า ท่านสมาชิกจะเห็นว่า ถ้าเราเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งก็จะเป็นเลขหกถูกต้องไหมครับ นะ ทีนี้เรามาดูหลักสิบนะหลักสิบเราได้เลขสองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเลขสองเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราลดแต้ม ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะ ดูตามกันไปก่อนนะครับ และก็หลักหน่วยถ้าเราเพิ่ม ก็จะเป็นเลขแปด งงไหม มันหยุดนะ มัน มันเหมือนกับว่านะครับเลขเนี่ยมันหลุดไปอย่างละแต้มเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะจับแบบนี้มันจะได้อยู่ที่หก หนึ่ง แปดมันเป็นเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับท่านสมาชิกนะครับก็อยากจะได้ข้อมูลดังกล่าวเพื่อความชัดเจนขึ้นนะครับเราก็มาดูในส่วนของหลักร้อยนะหลักร้อยนะครับหลุดไปที่เลขหกนะเราคำนวณได้เลขห้าใช่ไหมครับนี้เรากลับไปดูที่โค้ดนะโค้ดจากเลขเก้าแอดมินจะขออนุญาตนะครับลดนะจากโค้ดเก้า ก็จะเป็นโค้ดที่เลข แปดนะครับตามนี้นะ ส่วนโค้ดหลักสิบจากโค้ดหกนะครับแอดมินลดเป็นโค้ดที่เลขห้านะครับแล้วก็หลักหน่วยนะโค้ดจากโค้ดสี่ก็จะเป็นโค้ดสามนะครับสามตัวเลขนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดตายตัวสำหรับปรับสูตรนะ ก็จะคือเป็นสูตรใหม่นะเมื่อเราปรับโค้ดแล้วนะครับดูการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดความแม่นยำขึ้นนะ จากบวกเก้านะก็จะกลายเป็นบวกแปดเพราะฉะนั้นถ้าบวกแปดนะมันก็จะตกอยู่ที่เลข สี่ นะ เดินหน้าไปหนึ่งจังหวะเป็นห้าเดินหน้าหนึ่งจังหวะก็เป็นเลขหกแบบนี้นะครับทีนี้ หลักสิบนะบวกกันแล้วนะครับ จากโค้ดหกลดเหลือโค้ดห้านะ มันก็จะตกอยู่ที่ เลขหนึ่งนะเดินหน้าไปก็จะเป็นสองเดินหน้าไปก็จะเป็นเลขสามแบบนี้ก็ให้เดินหน้าสามจังหวะ ทุกตัวอักษรเลยแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายจากโค้ดสี่ก็ให้เหลือเป็นโค้ดสามเพราะฉะนั้นมันจะตกอยู่ที่เลขหก นะเดินหน้าหนึ่งจังหวะก็จะเป็นเจ็ดและเป็นแปดเราก็จะได้สูตรใหม่นะ ครอบคลุมของสามตัวบนนะแล้วก็จับคู่ก็จะได้เก้าชุดเพราะฉะนั้นในเก้าชุดนี้มันจะมีเลขอยู่ที่หนึ่ง แปด แล้วก็หลักร้อยก็จะเป็นเลขหก เคลียร์นะ อันนี้คือปรับสูตร ให้มันครอบคลุมที่สุดนะแล้วเราก็จะมาวัดกันนะระหว่างในงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่สิบหก เมษายนนะเมื่อเราปรับสูตรเป็นสามตัวแล้วก็ก็คือขยายจากหางเดียวนะก็จะเป็นเก้าชุดของสิบหน่วยแล้วก็หลักร้อยเราก็ได้สามตัวเลขแล้วเราก็จะมาทดสอบกันนะครับว่างวดประจำวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้นะครับจะมีคู่ชุดหนึ่งร้อยสิบหน่วยในกลุ่มของตัวเลขที่เราขยายนะที่เราขยายในส่วนของสูตรดังกล่าวออกไปหรือไม่นะทีนี้เราก็มาวัดกันนะครับทีนี้แอดมินก็ยังไม่ได้เขียนนะแอดมินก็จะเขียนในส่วนของผลรางวัลงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับก็คือหลักแสนเราได้เลขเก้านะครับ หลักหมื่นได้เลขเจ็ด หลักพันเราได้เลขศูนย์หลักร้อยคือเลขหกหลักสิบคือเลขหนึ่งแล้วก็หลักหน่วยนั่นก็คือเลขแปดนะ สองตัวล่างออกที่หนึ่งศูนย์นะครับเลขมงคลนะครับแล้วก็ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งออกที่เลขเจ็ด สาม แปดนะครับ และก็สามตัวหน้าครั้งที่สองออกที่สาม เก้า หนึ่งนะครับแล้วก็ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งออกที่เลข ห้า เจ็ด แปดแล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่สองออกที่เลขแปด เจ็ด ศูนย์แบบนี้นะครับท่านสมาชิกเวลาที่เราคำนวณนะครับก็ให้ดูในส่วนของ กองสลากที่ประกาศแต่ละครั้งให้ตรงแต่ละครั้งนะครับถ้าเราดูตามเว็บไซต์นะบางครั้งก็จะใช้เลขน้อยมาอยู่ด้านหน้านะก็จะเรียงจากน้อยไปหามากหรือ อาจจะเรียงจากมากไปหาน้อยซึ่งจะไม่ถูกแล้วก็จะทำให้ผลของการคำนวณนั้นผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นนะครับท่านสมาชิกที่ชอบในเรื่องของสูตรของการคำนวณนั้นนะครับกรุณาใช้จากกองสลากที่ประกาศเท่านั้นในแต่ละครั้งถึงจะถูกต้องที่สุดนะครับทีนี้เราก็มาดูกันในส่วนของหลักร้อยเมื่อเราปรับสูตรแล้วนะก็เดี๋ยวเราก็มาคำนวณกันนะครับ หลักร้อยนั้นนะครับ เราจะใช้หลักหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่นก็คือเลขเจ็ดเอามาใส่ไว้นะครับบวกด้วยหลักพันก็คือเลขศูนย์นะเอาศูนย์มาใส่ไว้แล้วก็บวกด้วย สิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะเอามาใส่ไว้นะครับแล้วก็หน่วย รางวัลที่หนึ่งก็คือเลขแปดนะเอามาใส่ไว้นะครับแล้วก็บวกด้วย หน่วยล่างนะหน่วยล่างคือเลขศูนย์นะครับ ก็ใส่ไว้แล้วก็บวกด้วยจากปกติแล้วที่เราบวกเก้านะเราก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะบวกแปดคงที่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะเราก็ใส่เท่ากับตรงนี้เพื่อขยายนะครับ เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกเอาตัวหน่วยคือเลขหก หกบวกศูนย์เป็นหกและหกบวกแปดก็เป็นสิบสี่เพราะฉะนั้นเอาตัวหน่วยก็คือเลขสี่เป็นตัวแรกนะครับเดินหน้าไปเป็นห้านะ เดินหน้าไปก็เป็นหกแบบนี้นะครับเราจะได้หลักร้อยก็คือชุดเดิมก็คือสี่ ห้า หกนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของหลักสิบกันบ้างนะครับหลักสิบนั้นเราก็ใช้สิบรางวัลที่หนึ่งตัวเดิมก็คือเลขหนึ่งตัวนี้ นะบวกด้วยนะครับสิบล่างนะสิบล่างก็คือเลขหนึ่งอีกนะครับแล้วก็บวกด้วยโค้ดตายตัวของเราเปลี่ยนจากเลขหกเป็นเลขห้าแล้วนะก็ใส่เลขห้าคงที่แบบนี้นะครับก็เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าก็เป็นเลขเจ็ดนะเดินหน้าไปเป็นแปด แล้วก็เดินหน้าไปก็เป็นเลขเก้าเราจะได้ หลักสิบนั้นนะครับเจ็ด แปด เก้านะขยายออกมานะครับต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือเราจะใช้ร้อยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม ร้อยครั้งที่สามก็คือเลขห้าก็นำเลขห้ามาใส่นะครับบวกด้วยหน่วยครั้งที่สามนะ ก็คือเลขแปดเลขนี้นะครับบวกด้วยร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขแปดนะครับก็นำเลขแปดมาใส่แล้วก็บวกด้วยนะครับหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์นะก็นำเลขศูนย์มาใส่แล้วก็โค้ดตายตัวนะครับจากที่เราบวกสี่ไปเราก็ลดแต้มเป็นบวกสามคงที่นะเราก็จะได้ตามนี้นะครับห้าบวกแปดเป็นสิบสามเอาตัวหน่วยคือเลขสามและนำเลขสามไปบวกแปดเป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งและนำเลขหนึ่งบวกศูนย์นะครับก็เป็นเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ก็เป็นเลขสี่ นะเดินหน้าไปก็เป็นห้านะครับเดินหน้าไปก็เป็นเลขหกนะครับตามนี้เราก็จะได้เด่นในหลักหน่วยในสูตรนี้ก็คือสี่ ห้า หกนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้นะครับคู่ชุดของสามตัวบนนะครับเมื่อรวมกันแล้วจะได้ตัวเลขที่มากพอสมควรเพราะฉะนั้นนะเราจับน้อยๆก่อนก็คือจับสิบหน่วยก่อนนะครับแอดมินก็ใส่ปีกกาตรงนี้นะเพื่อนะ ทำความเข้าใจแล้วก็ประกบคู่เพื่อความชัดเจนของสิบหน่วยก่อนนะครับก็ประกอบด้วยเจ็ด สี่ เจ็ด ห้าและเจ็ด หกนะแอดมินใส่ตรงนี้นะครับ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะครับ ก็เป็นสามชุดแรกต่อมาแปด สี่ แปด ห้า แปด หก ตัวนี้ก็เป็นแปด สี่นะ แปด ห้า แล้วก็เป็นแปด หกนะครับ แล้วก็คู่ชุดสิบหน่วยนะคู่ชุดสุดท้ายก็คือเก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หกนะ เก้า สี่ เก้า ห้า แล้วก็เก้า หกแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้นะครับคู่ชุดของสิบหน่วยบนตรงแล้วงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนะก็ประกอบไปด้วยเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สี่ แปด ห้า แปด หก เก้า สี่ เก้า ห้า และเก้า หกนะครับทีนี้ถ้าเราจะยึดหลักตามเดิมเพราะฉะนั้นนะครับเลข ที่เราเคยลดแต้มมันจะตกอยู่ที่ตัวกลางนะก็คือห้า แปด ห้านั่นเองเป็นเลขหามนะเป็นเลขหามนะครับห้า แปด ห้านะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ดูแล้วนะก็อยู่ในโซนที่น่าสนใจนะครับแปด ห้า ห้า แปดมาหรือเปล่านะ ก็คือชุดนี้นะแอดมินก็ ทำไฮไลท์ไว้สำหรับถ้าสมมุติว่า คิดเฉพาะสองตัวบนเท่านั้นนะแปด ห้ามาหรือเปล่านะแต่ทีนี้นะครับเพื่อความชัดเจนขึ้นแอดมินก็มีสูตรนะครับ เด่นสิบหน่วยบนนะเด่นสิบหน่วยบนในงวดที่จะถึงก็คือเราจะใช้ หน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขแปดบวกด้วย ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดนะแอดมินขออนุญาตใส่ตรงนี้นะครับเด่นสิบหน่วยแปดบวกเจ็ดง่ายๆนะครับ เราก็จะได้นะครับสิบห้าเอาตัวหน่วยคือเลขห้าเดินหน้าไปก็เป็นหก แล้วก็เป็นเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเด่นสิบหน่วยจะตกอยู่ที่เลขห้า หก เจ็ดทีนี้เราก็กลับไปดูในส่วนของเลขกลุ่มใดที่มีห้า หก เจ็ดติดไปบ้างนะครับก็จะประกอบไปด้วย เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะครับ แปด ห้านะเก้า ห้า ตามนี้นะ แปด หกแล้วก็เก้า หกนะครับตามนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะเหลืออยู่ที่เจ็ดชุดนะครับเจ็ดชุดนี้นะครับถ้าไม่มีสูตรใดผิดก็น่าที่จะตกในกลุ่มของตัวเลขนี้แต่ทีนี้เจ็ดชุดก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับแอดมินนะครับก็หวังนะครับว่าเลขวิ่งที่ใครนะท่านสมาชิกท่านใดที่ติดตามช่องใหญ่ก็คือช่อง เจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับแอดมินให้วางไว้ที่เลขเจ็ด นะ วางไว้ที่เลขเจ็ดนะครับและ และนะครับและ เลข หก ตัวนี้นะ ก็จะไม่มาสำหรับหลักหน่วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อเราประกบคู่แล้วนะครับศูนย์ถึงเก้ามาได้ทุกตัวนะครับเลขที่คิดว่าน่าจะมาได้ก็นะครับจะตกอยู่ที่เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าและเจ็ด หกให้ลองดูนะครับถ้าจุดนี้ถ้าสองไม่มาเลขกลุ่มนี้ก็อาจที่จะมาก็ได้แล้วก็ตัวกลางก็คือแปด ห้านั่นเองนะครับอันนี้แอดมินก็ วางนะครับตัวเลขไว้งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับการอธิบายนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ท่านสมาชิกนะครับคิดเห็นอย่างไรในสูตรนี้เมื่อเราขยายสูตรแล้วนะก็จะมีคู่ชุดของสิบหน่วยแต่ไม่มีเลขสองติดอยู่ในกลุ่มของสิบหน่วยนี้เลย หรือเลขสองที่แอดมินคาดไว้จะไม่มานะอันนี้ก็ให้ท่านพิจารณาแล้วก็วินิจวิเคราะห์นะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือจะหลุดซ้ำนะแต่แอดมินคิดว่านะครับกลุ่มของตัวเลขนะก็ ครอบคลุมนะทั้งเก้าชุดนี้ก็ครอบคลุมในส่วนของสิบหน่วยบนแล้วนะก็ให้ท่านสมาชิกเลือกสรรแล้วก็พิจารณาต่อไปนะครับแล้วก็เราก็มาลุ้นกันนะงวดประจำวันที่สิบหกที่จะถึงสูตรนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะก็ ให้กำลังใจกันนะครับกดติดตามหรือก็คอมเมนต์นะครับติได้ชมได้นะครับแต่ขอให้ อยู่ในมาตรฐานของชุมชนนะครับใช้คำสุภาพนะครับใช้เหตุใช้ผลแล้วก็เราก็มาวิเคราะห์นะครับมีอะไรแนะนำแอดมินได้ก็แนะนำนะครับสุดท้ายนะครับแอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปใหม่นะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ